ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็เจอโปรนะครับ ไอคนนี้แหละ ผมขับรถมารถพังใช่ไหมโดดลงรถหัวแตกกับเพื่อนเลย รอดูนะครับว่าเขาจะโหดแค่ไหน นี่ผมก็แบนไปแล้วนะ มาดูนะครับว่าเขาจะโปรยังไงนะครับโปรล็อกหัวแหละ รอดูนะครับ เพื่อนเขาน่าจะไม่โปรนะเพราะว่าอยู่กันคนละฝาก สิบสี่คิวก็ดูเอาแรงอะครับ สิบสี่คิวอะทุกคนเลยดูเอา เราดูตามมันยิงนะครับ ตอนนี้เหมือนมันกำลังใช้วิชาอยู่ เราดูนะครับ เป็นไงครับวิชาอังเทพเจ้า วิชาที่ใครก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ โอ้โหดูเต็มตาเลยนะครับ นี่มันไม่ได้โปรดครับมันเป็นเอ่อตัวละครใหม่ สามารถวาร์ปได้นะครับ reload เอ้ย cooldown ประมาณห้าสิบวิ วาร์ปได้เป็นระยะหนึ่งร้อยเมตรนะ โอ้โหอยู่ตัวละครใหม่เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้เลยนะ โอ้โหโอ้โหโคตรเทพโคตรเทพ ยิงให้ตัวเตะหมดตี What the fuck เดี๋ยวเราดูจนจบเกมเลยนะ เป็นไงครับที่พระเจ้าเล่นโอ้โห เราดูครับเขากำลังใช้วิชานะฮะ เขากำลังจะใช้ skill หรือเปล่านะครับ ยืนนิ่งๆอย่างนี้ นะครับ skill มาแล้ว อ้าวเดี๋ยวเขาไม่ใช้อ่ะ ดูนะครับเป็นไงเป็นไง skill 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 โคตรเทพอะครับตัวนี้ผมก็อยากได้อยู่นะ ดูดูครับรอดูครับ โอ้โหเขาหัวไปหนึ่งเม็ดหัวแตกครับ ผมกดไลค์ให้เลยนะ คิวโคตรเทพเห็นไหมครับสิบเก้าคิวเออหัวทุกเม็ด บางเม็ดก็เข้าตัวนะ เย็ดผมอยากได้ตัวนี้ว่ะ warp ได้แล้วก็ล็อกหัวด้วยอ่ะโคตรดีเลย ดูนะครับเหลืออีกสองคนสุดท้ายนะครับ จะสู้เขาได้หรือเปล่า ผมเมื่อกี้ผมโดดลงลงรถหัวแตกคู่เลย มันเป็น skill ว่ามันเป็น skill ผมไม่ว่าหรอก ที่พระเจ้าเท่านั้นนะครับที่จะมีตัวนี้ได้โอ้โห เดี๋ยวดูจบเกมเลยนะ สิบเก้าคิวโอ้โห นี่ครับกำลังจะใช้ skill แล้วนะฮะ เขาสับ scope แปลว่าเขาจะใช้ใช้ skill แล้วนะอุ้ย พูดผิด วันนี้เหมือนจะเริ่ม จะใช้แล้วสับ เอ เค มาสับกระทะ สับ เอ เค มาเปิดวิชา ปุ๊บ skill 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 หัวแตกหมดครับ สุดยอดไปเลยนะพ่อหนุ่มคนนี้ โอ้บวกสี่แรงผมบวกสี่ ก็ไปเลยครับเทพเจ้าสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจ้าหู ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปนานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลาไปก่อนนะครับ